วันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้วันเสาร์ แรม 1 ค่ำ เดือนอ้าย ปีมะเสง สีมงคลวันนี้ค่ะ ใครต้องการพลังในการทำงาน ใช้เป็นสีม่วงกับสีดำ ซึ่งโดยปกติช่วงนี้เราแต่งกายกันด้วยเสื้อผ้าชุดสีดำอยู่แล้ว ส่วนใครที่ต้องการโชคลาภเงินทอง ใช้สีเหลืองสีครีม หรืออาจจะเป็นเครื่องประดับไข่มุก หรือเครื่องประดับที่มีสีนวลนะคะ แต่ใครที่ใช้สีกลุ่มนี้ไม่ได้ ใช้เป็นสีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ สีพิงโกได้ค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้ก็คือสีเขียว ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะ เพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี 2568 นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ